แม่โบคะ ถ้าคุณแม่คลอดลูกเอง และต้องการที่จะทำหมันหลังคลอดจำเป็นจะต้องผ่าคลอดไหมคะแม่ แล้วถ้าให้เลือกระหว่างคลอดลูกเองทางช่องคลอด แล้วก็ทำหมันหลังคลอด หรือผ่าคลอดแล้วก็ทำหมันพร้อมกันในตอนที่ผ่าคลอดไปเลย แม่โบแนะนำแบบไหน อ้าวถามมาก็เดี๋ยวตอบให้นะคะ แต่ว่าก่อนที่ไปชมคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็ก TikTok โบ Nurse Kids ไลน์ โอ เอ Nurse Kids กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ การทำหมันนะคะ เป็นการคุมกำเนิดแบบถาวร เป็นการคุมกำเนิดที่ประสิทธิภาพสูงนะคะ ไม่ส่งผลให้ฮอร์โมนในร่างกายของคุณแม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด คุณแม่มีประจำเดือนตามปกติเลย แล้วก็ไม่ทำให้มีการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศแต่อย่างใด การทำหมันนี้นะคะ คุณแม่สามารถที่จะคลอดลูกเองผ่านทางช่องคลอด แล้วก็ทำหมันได้หลังจากที่แม่คลอดลูกนะคะ หรือคุณแม่ค่ะสามารถที่จะคลอดนะคะ โดยการผ่าคลอดแล้วก็ทำหมันไปทีเดียวพร้อมกันกับการผ่าคลอดได้เลย การทำหมันนะคะสามารถทำได้สองระยะด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งนะคะระยะหลังคลอดหรือว่าที่เราเรียกว่าการทำหมันเปียกนะ ในกรณีนี้ก็จะแบ่งออกเป็นกรณีที่คุณแม่นะคะผ่าคลอดนะคะ กรณีที่คุณแม่ผ่าคลอด คุณหมอก็จะทำหมันให้พร้อมๆ กับตอนที่คุณแม่ค่ะผ่าคลอดมาก็คือเสร็จจบเลยในตอนนั้นนะคะ แต่หากเป็นกรณีที่คุณแม่นะคะ คลอดลูกเองผ่านทางช่องคลอด ภายหลังจากที่คุณแม่นะคะ คลอดลูกเองผ่านทางช่องคลอด และไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆจากการคลอดนั้นนะคะ คุณหมอก็จะทำการทำหมันให้กับคุณแม่นะคะ ภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากที่แม่คลอดลูกมาแล้วเนาะ ซึ่งการทำหมันในช่วงหลังคลอดนี้นะคะยอดมดลูกนะคะ อยู่ประมาณสะดือนะคะ ซึ่งง่ายต่อการทำหมันค่ะ แล้วก็แผลนะคะ ก็จะมีขนาดที่เล็กนะคะ อยู่บริเวณใกล้ๆกับสะดือของคุณแม่ และการทำหมันอีกแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการทำหมันแห้งนะคะ ก็คือการทำหมันนะคะ ในช่วงระยะเวลาอื่นที่ไม่ใช่ช่วงระยะเวลาหลังคลอดนั่นเองและจากที่คุณแม่ถามแม่โบมานะคะ ว่าคุณแม่ค่ะจะคลอดลูกเองผ่านทางช่องคลอด และต้องการที่จะทำหมันด้วยนะคะ กรณีนี้คุณแม่จะต้องเลือกผ่าคลอดไหม แล้วระยะพักฟื้นนะคะ หรือว่าการเสียเลือดเนี้ยค่ะ มากน้อยแตกต่างกันอย่างไร และแม่โบแนะนำแบบไหนนะคะเนาะในส่วนของตรงนี้ก็คือตอบก็คือจริงๆค่ะคุณแม่สามารถที่จะคุยกับคุณหมอได้นะ คุณแม่สามารถที่จะเลือกเป็นการคลอดลูกเองผ่านทางช่องคลอดนะ แล้วก็คุณแม่ค่ะ ค่อยไปทำหมันต่อนะคะ หลังจากที่แม่คลอดลูกไปแล้ว แบบนี้ก็คือสามารถทำได้ ในส่วนของตรงนี้เองนะคะ ข้อดีก็คือว่าคุณแม่ค่ะจะเสียเลือดน้อยนะคะ แล้วก็แผลที่ทำค่ะก็จะมีแผลขนาดเล็ก ส่วนถามว่าระยะพักฟื้นหลังจากที่คุณแม่นะคะคลอดลูกแล้วแล้วก็ไปทำหมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็คือจะต้องบอกว่าพอๆกันนะคะเนาะหากให้แนะนำนะคะ ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าแนะนำให้คลอดลูกเองผ่านทางช่องคลอดก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำหมันนะคะเนาะอืมแบบนี้แล้วกันอ่าก็ตอบให้แล้วนะคะสำหรับคุณแม่ท่านนี้นะคะ แล้วก็หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กดแชร์แบ่งปันไปให้กับคุณแม่ท่านอื่นด้วยนะ หากคุณแม่คนอื่นมีคำถามสามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปแม่โบจะพยายามจัดเวลาเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบให้ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ